สวัสดีครับ เจอผมโกลเลเดอร์นะครับ ในเกม Ark Survivor นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เรื่อง bunny ครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไข่ เทศกาลอีสเตอร์ นะฮะ ก็วิธีการหาตัวไหนมาทำไข่ แล้วก็หายังไงให้ได้ไข่ โอเคนะฮะ ก่อนที่ต้องเตรียมก็จะมี นี่ฮะ หน้าไม้ครับ แล้วก็นี่ครับ ฮุกครับฮุก
เซิร์ฟผมก็ดองจริง
ทำไมแหลก
เตรียมฮุกให้เรียบร้อยนะฮะ เพื่ออะไรฮะ เราจะไปเกี่ยวไอ้พวก บันนี่ที่เป็นออกไข่อะ
พี่กำแพงนี่ให้วางเลยเปล่า
ไม่ได้ วางเลยก็ได้ฮะ
วางตามแนวลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ วางเฉพาะด้านนอกก่อนนะ
ผมว่าสักพักจะอีกหน่อยจะไม่มีโพลิเมอร์ให้ไอ้นั่นแล้วแหละ มีคนออกมาสร้างไอ้ที่เกิดเพนกวินแม่งไม่มีโพลิเมอร์แล้ว
โอเค เดี๋ยวผมจะไปหานกก่อน ต้องเอานกเร็วก็ได้ฮะ เพราะมันจะ เรียกว่าหาง่ายกว่าโอเคนะ
เฉพาะรอบนอกนี่ไงนะพี่
เฉพาะชั้นนอก คือยังไม่ต้องวาง เขาเรียกว่า2ชั้นน่ะ
อ๋อ
เหมือนด้านนอก
ผมก็วางแค่แผ่นเดียวแหละแบบ
โอเค โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมจะยิงแม่งให้ได้เลยนะ เดี๋ยวก่อน ยิงแม่งให้ติดตรงหน้าอก มันต้องยิงตรงหน้าอกตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ยิงดิ มา มา พร้อม พร้อม โอ้ พลาดอีกแล้ว อีกแก นี่ไง สักที สักที โอเคนะฮะ อย่ากด X เด็ดขาดนะฮะ อ้าว หลุดได้ไงวะ เอาไม่ได้กด X นี่หว่า ไม่หลุด เอาใหม่ดิ ทำไม่ได้นี่ อ่ะ กด C ด้วยเหรอ เอามา เอามา ทีนึง เล็งให้ดี เล็งให้ดี โอเค สักที สักที ดึงมานี่แหละ มานี่แหละ มานี่ มานี่จะไปไหน ว้าว ว้าว ได้แล้ว เมื่อได้แล้วนะ ไอ้ขี่ฮะ แน่นอนครับ มันไม่หลุด แต่ว่าเราอย่าเขาเรียกว่าอะไร อย่าขี่เร็วเกินนะ ให้ใช้เนี่ยฮะ ดู ถ้าขี่เร็วเกินเนี่ย สลิงมันจะขาดนะ เมื่อสลิงขาดนี่ก็จะ เขาเรียกว่า ร่วงทีฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยเลี้ยงไปเรื่อยๆฮะ โอเค ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวสลิงขาด โอเคให้มันเด้งมาฮะค่อยๆเร่งค่อยๆเร่งฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ค่อยๆเร่งทีละนิดทีละนิดครับ โอเคฮะทีละนิดทีละนิดโย่โย่ โอ้โย่โย่เดี๋ยวขาด ขาดเนี่ยต้องมานั่งทำใหม่ น่าห่วงครับบินอย่างนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อย เดี๋ยวตัดไปที่บ้านนะฮะ โอเคในที่สุดก็มาถึงบ้านนะฮะ ค่อยๆลากนะฮะใจเย็นๆนะฮะ แล้วก็มาใส่ในที่เราจัดสรรแล้วก็เตรียมเอาไว้นะฮะ นี่นะฮะปึ๊บ แล้วก็จอดนะฮะ เกมมันก็อยู่ตรงนี้ เอาให้มันอยู่ในนี้ให้ได้นะ ไปไหนวะ มันติดอยู่ข้างนอกโอเค ฮึบ มานี่เข้ามาดิ เข้ามานี่ เดี๋ยววะมายัง โอเคเดี๋ยวเล็งให้ดีก่อน ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอเคเรียบร้อยอยู่ในนี้ฮะเมื่อมาอยู่ในนี้ปุ๊บโอเคตรงนี้สลิงมันยังติดกันอยู่นะฮะ ให้กดตัว C ฮะหรือตัว X ก็ได้ตัดสลิงช่วยครับเรียบร้อยฮะ เราก็จะได้หนึ่งตัวแต่ตัวนี้เป็นตัวผู้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปตามหาจับตัวผู้ตัวเมียมาเยอะๆนะฮะ ก็คงจะ ไม่ไปถ่ายทุกขั้นตอนนะฮะเพราะเดี๋ยวจะยืดเยื้อฮะมันก็ออกน้อยเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ได้ไข่แล้วเรียบร้อยนะฮะโอเคฮะตอนนี้เราก็ได้ไข่มาครบแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะมาดูในเตาฮะ ยืมมือก่อนโอเคฮะ ในเตาเราก็ ต้องใช้อะไรบ้างวะ เนี่ย อะไรเนี่ยเอาไว้ใส่จิงโจ้ อันนี้ของจิงโจ้ อันนี้ของอะไรอ่ะ อันนี้ ของไดโนไดโนใช้20ส่วน บัตนี่ ของคนน่าจะใช้50นะ ทำไมไดโนเสาร์มันใช้20วะ แล้ว ทำไมกับคนแม่งใช้ตั้ง50ไอ้หาคนตัวเล็กกว่าไดโนเสาร์อีกใช้20ไอ้ใช้แค่ ใช้ตั้ง50แล้วนี่อะไรโดโด้เล็ก ไม่รู้มันมาเสกไว้ทำหาอะไรนะโดโด้เล็ก โดโด้ double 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 สามารถเรียกโดโด้เล็กมาฮะ summon โดโด้เล็กมาขี่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ การทำเอาอะไรดีวะ ของให้นี่ใช้200เลยเนาะ โอเค ผมขอทำหูคนก่อนแล้วกัน อยู่ไหนว่าไข่กู โอเค ได้มาฮะ ก็เดี๋ยวจะทำ เป็น หูคนหนึ่งอัน แล้วก็ หูของไดโนเสาร์ด้วยแล้วกัน เห็นนะ โอเคทำเลย เอาทำเลยจุดไฟอ่ะ โอ้โอ้โอ้ชิบหายโดนไฟ ไม่เตือนกูเลย หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ ค้าสองอันเลย ก็มันพอสองอันนะเนาะ อันนี้รู้สึกจะเป็นของคนแล้วผมก็ต้องใส่หมวกดิใช่ไหม เพราะถ้ามันเป็นสกรีนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ สกรีนแบบ นี่ไง แต่ผมไปหาหมวกมาใส่ก่อนดีกว่า หมวก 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 ผมไปหาหมวกมาใส่ก่อนเนาะ หมวก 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 เพราะผมต้องใส่หมวกไม่งั้นมันจะใส่ ขโมยขโมยตามมา โจ้โจ้ตามมา โอเคเปิดประตู
ทำไมกัน
เล่นไหม
ไป
มา
ไทยสักไทยก่อนไหม
ฮะ
ไทยทำเมนูก่อนไหม
ทำอะไร
เออ
ทำอะไรเบา
GTA ครับ GTA
อ๋อ GTA
ไปสักบาร์
เคเคเคได้ได้
จิงโจ้วิ่งไปไหนวะ
ไทยไทย
โอ้เซิร์ฟแหลก
หืม
มี GTA IV ไหม VV
มีครับ
เออว่างๆก็มาเล่นด้วยกันนะ
ครับผม
GTA นะ A GTA V
โอเค
เออใช่ใช่
ต่อไป
V
อ๋อ
ใส่หัว มันเข้ากับหน้ากูไหมเนี่ย
แล้วเชฟมียัง
ผมก็ชื่อเหมือนชื่อในอาร์คเลยเนี่ย
ขอถอดดีกว่านะ แม่ง ทุเรศไป โอเค
ชื่อเหมือน ชื่อเหมือนนี่เลยพี่ชื่อเหมือนไกลหน้าผมเลยตอนเนี้ย
ต่อไปเอามาใส่นกนะฮะ
อ๋อ แล้วไทยอ่ะ
เดี๋ยว ผมทำไข่นี่เพิ่มดีกว่า
ผม
ใคร
ทำเป็นรูปกระต่าย
ชื่ออะไรจำไม่ได้ฮะมันไอเยอะจัด
ไอห้า
ฮึบ เอาเซิร์ฟค้าง ฮัลโหล เซิร์ฟค้าง เวน โอเคนะ ตอนนี้เดี๋ยว อ๋อ มา สปีด ใส่ให้มันเลย โอ้โห โอ้โห น่ารัก เอาเก็บบริเวณมาไหมนี่ดิ เด็บ เด็บ ชึบ หันหน้า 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 <laughs> โอ้จากจิงโจ้เปลี่ยนเป็นนี่เลยสวยดีอ่ะ ฮึบ ดูดิ หาแสงก่อนหาแสงก่อน แสงอยู่ฝั่งนี้ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบหาแสงก่อน ฮึบ มีไข่อยู่หน้าท้องด้วยอ่ะ ไข่เอามาใช้ได้ไหมนะ นี่เป็นสกรีนมันนะฮะก็ สุดยอดฮะสวยดีฮะทักทายหน่อยแล้วกระต่าย โอ้โหมันเด็กได้เลยโอ้เด้ โอ้เด้ถ้าถอดออกมามันจะหายปะวะ ไม่น่าหายเนาะฮึบ อ๋อ ฮึบอ๋อ แลมเป็ดเสด็จย่าน โอเคต่อไปผมจะทดลองกับขอถอดหูนี้ก่อนดูแลอุบาท โอเคทิ้ง ผมจะทดลองกับสัตว์ไดโนเสาร์เอ้ยไดโนพวกนี้ ได้ปะวะ ฮึบ ฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้จิ๋ว บอกตรงไม่เห็น ไม่น่ารักด้วยถอด ไม่สวย ไม่สวยเอาซะเลยฮะ ถือว่าไม่ผ่านนะฮะสำหรับ ไอ้นกเร็วนี้เดี๋ยวผมจะไปดูตัวอื่นนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปไล่ดูตัวทีละตัวเลย ไม่เดี๋ยวดับไฟไว้ก่อน ผมจะไปไล่ดูทีละตัวเลยว่าตัวไหนมันจะ work มั่ง กระต่ายนี่สวยสุดแล้วถ้าใส่ซ้อนได้ป่าวะ ใส่ซ้อนดิ ใส่ซ้อนได้ป่ะ อันน่า สี่หูเดี๋ยวหาแสงก่อนแสงอยู่ไหน แสงอยู่นี่ อันน่าเป็นสัตว์สี่หูนะฮะ ถ่ายรูปพูดด้วยช่วย สัตว์สี่หู สตีน โอเคเขียวให้กันเดี๋ยวผมไปดูสัตว์ไหนบ้างก่อนนะฮะ มีตัวไหนมั่ง ที่มันใส่แล้วมันจะดู work นะ โอเค ตัวนี้จะ work ป่าวะลองใส่ดิฮาเลนเซอร์ แวบ ชิป อ้าวได้ปะ อ้าวไม่ได้อะนี่มันของคนหรือว่าอะไร บัตรนี่อ๋อนี่ของคนก็ตกใจว่ามันไม่ได้ อ้าวไม่ได้อีกที ใช้ได้เฉพาะอ่านที่ไม่มีแพลตฟอร์มแน่ๆเลยผมว่านะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปไหนเด้อนี่หมาป่าหมาป่าหมาป่า ว่าแต่หมาป่ามันไม่มีไอ้นี่นี่หว่า ที่ใส่ ตอนไหนดีวะ ตัวไหนดี ตัวนกยักษ์เหรอ รู้สึกว่ามันต้องช่องไม่มีอานนี่ไงเต่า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  น่าจะเป็นอานที่ไม่มีแพลตฟอร์มนะผมว่า นี่ไง นี่ไง ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเลยดูดิ ฟุ้งฟิ้งเลย นี่ ขวิดเลยเปล่า ขวิดเลยป่ะล่ะ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว เต่าก็ดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่ใส่ โอเคฮะ ก็จะเป็นอานต้องช็อตได้ด้วย นี่เต่าไปแล้วนะ ตัวไหนอีก เดี๋ยวดูก่อน นก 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 เอาพัดไม่ได้เลยฮะนก ฮึบ นกเป็นยังไงจั๊ว สวัสดีนก นกเป็นยังไง ก็ นะ ดูแล้วแปลกๆว่ะ โอเค ผมจะไล่เลยนะ ต่อไปมีตัวอะไรอีกวะ อ้าว ทีเล็ก ทีเล็ก พลาดไม่ได้ครับ สัตว์ใหญ่ ทีเล็กครับ แป๊บเรียบร้อยครับ ทีเล็กเป็นยังไงบ้างเอ่ย สวัสดี ก็มาดิ บอกตรง ไม่เข้ากับหน้ามึงอะ คือ โอเค ต่อไปนะฮะ ไม่ต้องถามว่าทำไมผมใส่ถอดอะ คงไม่มีเวลาไปหามาเยอะแยะฮะ กระต่าย ก็ทำแบบนี้แหละ เพื่อประหยัด คาโน่ คาโน่ มีเขา มีหูด้วย มันจะได้คุยกันได้ยินบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ขวิด เอาแต่งอน ก้มหน้ามาดิ โอเค ต่อไปตัวอะไรดีวะ เดี๋ยว ต้องไปฝั่งนู้น ใจแก้น ใจแก้น เดี๋ยว ผมมีใจแก้นอยู่ เดี๋ยววิ่งไปใจแก้นก่อน ใจแก้น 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 นี่ใจแก้น เอาตัวนี้เลย แล้วตัวนี้สีสวยกว่า ตัวนี้แล้วกันเนาะ ปึ๊บ ขยับหน่อย จะได้เด่นๆ ถอยดิ ไอ้กะ ถอยดิ เขาจะโชว์เนี่ย ตัวสีฟ้านี่เกะกะเดี๋ยว โอเคครับ อ๋อ เด่นๆหน่อย เด่นๆหน่อย ปึ๊บ อ้าว ลงทำไมเหรอ นี่ฮะ นี่ฮะ ใจแค้น โอ้โห น่ากระดิกด้วย งำ คำรามดิ มึง ไม่รู้อะ พอใส่นี่แล้วหมดสไตล์ตัวไหนต่อดี เดี๋ยวผมหาก่อน จะแกนไปแล้วนะ รู้สึกจะเป็นนกยักษ์นะ นกยักษ์ แต่ว่ามันต้องเป็นอานที่แบบอานธรรมดาธรรมดา เพราะฉะนั้นมาหาอานธรรมดาธรรมดามาให้มันก่อน ก็จะมีอาน อะไรวะแองเจโล โผล่มาเฉิดฉายหน่อยลูก มานี่มานี่วิ่งมานี่ อ้าวไม่ใช่นก ผิดตัวอย่างเงี้ย โอเคมานี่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 มาทางนี้มาแสงสว่างหน่อยลูกเอ้ย โอเค ผมจะใส่อานให้ละ อันต้องได้ดิ แอนจิโร่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอเคฮะต่อไปเลยฮะ ทำเวลาหน่อยฮะ แต่คนที่เกียจดูกัน <laughs> ต่อไปตัวนิ่มตัวนิ่มไม่ค่อยเห็นแสงว่ะ ไม่เป็นไร โอเคตัวนิ่มฮะ ไม่ได้เว้ยไม่เป็นไร เต่าไปแล้วบีเวอร์บีเวอร์ บีเวอร์บีเวอร์ขาดไม่ได้ครับ บีเวอร์น่าจะดูน่ารักกว่าเนาะ บีเวอร์บีเวอร์ ปึ๊บ อ๋อนอ นี่แหละเหมาะกับบีเวอร์เนาะผมว่านะ เหมือนกระต่ายไปเลย ผมว่าเหมาะดี โอเค เงียบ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  เงียบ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  โอเคตัวต่อไปนะฮะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปดีกว่าตัวอะไรดีโน่ อาร์เรนเตอร์นกยักษ์เสือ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 อีกแค่อีกแค่ อีกแค่ อีกแค่เราจะ เพิ่มความแบ๊วเข้าไปฮะทำให้ ดูเป็นมิตรเพิ่มขึ้นนะฮะ <laughs> เดี๋ยวหันหน้าดิ หันดิพี่แค่หันมาหน่อย โอ้ยโอ้ย <laughs> ความแบ๊วหายสุดยอดพี่เค ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเลยโอเคฮะ เราไปตัวอะไรดีวะแมงป่องเหรอ ผมอยากได้เสือเสือเสือผมมีอยู่นะ นะฮะก่อนเสืออยู่ไหนวะ
พี่ครับเซิร์ฟมาแล้ววะครับ
ใช่ครับแต่ หมานี่ไม่ได้แน่นอน
ว่าย ยังไม่ได้
หมาไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอาหาร
มาแล้วโว้ย
<laughs>
แต่หา refresh ตั้งนาน
เสืออยู่ไหนวะ
เซิร์ฟโดนยิงอะ
เนี่ยเสือ โอเค แล้วทำไมเสือไม่ขยับ หนักอะไร
ตอนนั้นแม่งค้างแล้วแม่งหลุดไปเลยกวนตีน หลุดแล้วเซิร์ฟแม่งหายเลยอะ
<laughs>
โอเค ถอยดิถอยที่สว่างสว่างหน่อย เราจะไปที่สว่างสว่างหน่อยนะฮะ เพื่อจะได้เห็นกันชัดๆมันต้องหันมาย้อนนี้ตรงนี้ต้องจัดมุมแสง นี่อะไรติดอ่านอะไรมาวะ
ช้างแม่งเล่นฟรีเทสไอ้เหี้ย
อืม
โอเคพี่เสือ แบวแววแววมากนะฮะ เสือครับเสือเสือหันมาหน่อยพี่เสือหันมาหน่อย อันน่าแกเรียบร้อยฮะ ต่อไปก็เดี๋ยว อะไรดีวะ
แม่งคนอื่นแม่งน่ามาเล่นไอ้เหี้ยแม่งฟรี
เออ
<laughs> เผื่อติดใจไง
พาเลนเซอร์ที่ผมทำอ่านมาแล้วนะ โอเคพาเลนเซอร์ผมทำอ่านมาแล้วต้องถอดอ่านตัวนี้ออกก่อน
ติดใจแล้วซื้อ
นี่ ว่าแล้วมันทำอ่านแพลตฟอร์มไม่ได้นะฮะพาเลนเซอร์ อันหน้าก้มผมมาหน่อยแล้วหันมานี่หันมานี่ อันหน้า <laughs> ต่อไปตัวอะไรดีฮะ โอเคต่อไปคอยาวครับผมทำอ่านมาเอ้ยเดี๋ยว เอาแล้วมาใส่ สลับผิด โอเค ต่อไปจะเป็นคอยาวนะครับผมทำอาร์มเรียบร้อยแล้ว คอยาวตัวนี้ใส่ได้ยังคอยัง มันยังไม่เติม
เทมันข่าวมันเทมยากที่พั
แค่นี้นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย เอากดดิ แล้วเด้นี่แหละ
เซิร์ฟแหลกป่ะพี่
ค้างเลย
โอ้ว่าอยู่
โอเคมา
กด E ไม่ติดอีกละ
ต่อไป ใส่ฮะใส่แบลมาแล้วฮะ ดูสิจะเป็นยังไงวะเดี๋ยว ขอซูมออกก่อน พอยาจะเป็นไงบ้างฮึบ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 เรามาลุ้นกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไงฮึบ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  โอ้โห ทำสีหูได้ป่าวะน่ามีกระดิกกระดิก นั่นน่ะยกหน้าน่ะชวบ โอเคนะฮะต่อไป เอาล่วงนะ ฝากไว้ก่อน รู้สึกจะครบแล้วมั้งเท่าที่ผมมีสัตว์นะ ผมเอาเฉพาะเท่าที่ผมมีนะผมไม่ เกียจไปทำอะไรเงี้ย แล้วจิงโจ้เราอยู่ไหนเนี่ยจิงโจ้เราไปไหนแล้ววะ โอเคนะฮะ ก็ ส่วนโดโดเล็กผมไม่รู้จะเสกมาทำไม600ครับมันก็อยู่ได้ประมาณ25นาทีแล้วถ้าที่ผมเรียกที่เขาบอกผมมานะ แต่เดี๋ยวผมเสกดูก็ได้เนาะ โอเคละ ผมว่าจะทำมาก็ได้เดี๋ยวผมทำมาให้โอเคเดี๋ยวผมจะมาเสกโดโดเล็กแล้วนะฮะ ครับพอดีกระต่ายตามมานี่เอากระต่ายกูไปไหนเนี่ย กระต่ายไปชอบหายเฮ้ยมานี่ไปไหนเนี่ย มาใกล้ๆนี่มานี่ come on โอเคครับเตรียมไข่เรียบร้อยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันต้องทำอ่านเปล่าวะมันต้อง มานี่ มานี่ ไปไหนแล้วมานี่ ไม่ใช่ โอเคนะครับผมจะเสกโดโดเล็กมาละ ฮึบ อ๋อมาจุดไฟฮะห่างๆฮะห่างๆฮึบ เรียบร้อย โอ้ GOD ฮะ ฮึบเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้มาดูหน้าบ้านเร็ว โอ้โหอยู่ได้25นาทีจริงๆด้วยนะฮะก็เดี๋ยวดู ข้อมูลอะไรเรียบร้อยนะโอ้ damage 100นะฮะ ก็เลือดประมาณนี้ฮะ โอ้ ก็นะ อ๋อ เป็นไง
อ๋อแล้วพี่ไม่เก็บไว้ใช้เหรอ่ะ
พี่ทำอะไรนะพี่หน้าบ้านอะ
โอ้โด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  โอ
โดโดไหน
พี่ไม่เก็บ
้ นี่นี่ ลองขี่ดิลองขี่ดิ
โดโดเล็กเหรอ
ใช่ใช่
พรุ่งนี้มันหมดแล้วเหรอพี่
โอเคฮะไปตามโดโดเล็กก็มันจะเป็นไงบ้าง ฮึบ โย อุ้ยค่อนข้างแหลกฮะ โอ้ยโดสูงสูงสูงไปสูงไปโอ้โห โอ้โดโดเล็กแหลมแหลมอยู่ได้25นาทีฮะ
<laughs>
โอ้มีเพลงด้วยแจ่มอ่ะ อืม
พี่ครับเหมือนเยติมันจะยัดหลังไม่ได้แล้ว ไอเยติมันจะยัดหลังไม่ได้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเพราะผมเข้าไปหลังปุ๊บมันได้รู้ตัวเลย
อืม อะไรเอาหูกระต่ายคนไปเลย ต้องถอดไอ้กระโหลกออกก่อน หวัดดี หวัดดี โฮ
ผมชอบไอ้เนี่ยไอ้ หมวกของไอ้นั่นอ่ะของไอ้กระต่ายอ่ะ สวยดี
โอ้ ออนไป โอ้ <laughs> โอเคนะฮะ ใส่หัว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  โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมก็ขอจบการ stream จบการ cast แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่ากิจกรรมของ ARK จะมีอะไรแล้วก็อัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยว ผมจะจัดการเหลือแต่ว่าจะเป็นดันพิษนะดันพิษผมไม่ไหวจริงๆอะเคลียร์ไม่ไหว ต้องใช้บาตุกงบาตุก้านู่นนี่นั่นเยอะแยะไม่ไหว นะฮะ นี่ครับลาด้วยการคำรามครับ โอ้